สวยไหม น้ำพุร้อน
นี่ อันนี้นี่ผมต้มมาม่ากินได้ไหมนี่
ฮะ
ต้มมาม่ากินได้ไหมนี่
ต้มมาม่า
ใช่
ก็ตรงนั้นเขามีให้ต้มไข่ไง
ก็ผมไม่
ต้มไข่ทางนู้นได้
ผมไม่อยากกินต้มไข่แล้วดู
อ้าว
อยากกินมาม่าดูนี่ ถ้ากินมาม่านะนี่ ช้อนใส่นี่ อร่อยนะเลย ผมว่าน่าจะกินอร่อยนี่
แน่ จีซองกี นั่งกินตรงนี้ได้เลยนี่
คืออย่างนี้ กูจะเล่าให้ฟัง น้ำพุร้อนเนี่ยมันมีกำมะถัน
กำมะถัน
มันมีแร่ธาตุอย่างอื่นด้วย
มีแร่ด้วยเหรอ
แร่ธาตุอย่างอื่นที่ติดมากับน้ำเนี่ย
อ๋อ
มึงจะมาใส่มาม่ากินไม่ได้
อ้าว มันก็น้ำร้อนนี่ น้ำร้อนเหมือนกันนี่ มันมาอะไร ก็น้ำร้อนมาสุแล้วมาเดือดแล้วนี่
มึงอยากกินจริงๆ ใช่ไหม
ใช่
มาม่ากับน้ำพุร้อน จัดไป ไปหามาม่ามา
หาที่ไหน
มาม่า
ที่ร้านนี่ไง ที่ลูกพี่พามาเมื่อกี้ ไป
อ๋อ ตัวร้านข้างหน้า
ไปเอามา มาม่ามาเลย เห็นไหม
สุดยอดเลยลูกพี่ นี่อร่อยมาก แต่มันน่าจะอร่อยนะลูกพี่ ลูกพี่ลองชิมของผมก่อนดินี่ อร่อยไหม
มันอร่อยอยู่แล้วแหละ
มันเหมือนเผ็ดๆ นี่ลองชิมดู พี่ลองชิมก่อน ชิมดูก่อน นี่ดูสีมันเหมือนจะอร่อยนี่
มันของมึงมาเผ็ด ของกูนี่ไม่เผ็ด ของมาเผ็ดนี่มันจะให้ผมกินนี่
อ๋อ
ให้ลองชิมก่อนไง
มึงกินดูก่อน
พี่กิน เผ็ด พี่ลองกินก่อนนี่
ร้อนอยู่ เดี๋ยวกูเป่าก่อนดูลูกพี่
เอาลองกินก่อนดิ
นี่ มือนี่ มา
พี่กินก่อน
มาร้อนอยู่ รอให้มันเย็นก่อน แต่มันนี่ไวมากเลยนะ
ตกลงมึงกล้ากินกันไหมเนี่ย
กล้าดิลูกพี่
เอาพี่ลองกินก่อน
กินของใครของมันเลย มึงไม่ต้องเหลี่ยมใส่กันหรอก
มา
มึงจะกินปะเนี่ย
กิน
หวายมึงเป็นน้องนี่มึงโชว์ดิ โชว์ดิ โชว์ให้ลูกพี่ดูนี่ว่ามันกินได้นี่ที่กูบอกนี่
อ่ะลองดิ
มึงกินเลย
เหมือนจะเผ็ดนี่ ลองกินดูก่อน
ระดับผู้พัน
เออ นี่เป็นเพียงผู้พันนี่
มาม่าน้ำพุร้อน
โอ้ อร่อย ต้องอร่อยแน่ๆ เลย โอ้ อร่อยไหม
อร่อย อร่อยใช้ได้เลยลูกพี่
มันกินได้ป่ะตกลง
มาลองกินของพี่ดู
มันกินได้ใช่ไหม
เนี่ย
มันอันตรายปะเนี่ย
ไม่ต้องห่วงหรอก
มัน
ไม่เป็นไร
ฮะ
มันไม่กิน
มันอันตรายหรือเปล่า
ไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ย เอาดีๆ มีความรู้ป่ะเนี่ย
ไม่มี
ลูกพี่รู้ป่ะ
ไม่รู้
มันก็น้ำร้อนเหมือนกัน เหมือนกันแหละ
อ้าว แล้วหมอม้านี่
นู่นไง มานู่นไง
เอ้า มานี่ โอ้ เฮ้ย ได้อะไรมานี่
ไข่ มาอยากกินไข่มานานแล้ว ดูไข่ต้มนี่มาอยากลองดู
อ๋อ อยากกินไข่ลวก
โอ้ นี่มี
นี่เขากินไข่ลวกอย่างเดียว เขาไม่ได้กินแบบพวกมึงนะนี่ ไม่กินเหรอ ไม่กินมาม่าเหรอ ทำไมอ่ะ
อร่อยนะ มีประโยชน์
เหมือนหมอมันรู้อะไรบางอย่าง เฮ้ย มันกินได้จริงป่ะหมอ โอ้ย กินไหม กินกับเขาไหม
ไปคู่เลยนี่